เอามาละเอามาละรอล่อมันออกมานอก
มาดิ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 
ไม่ได้
มีตัวหลุดนะครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนจะไปตรงไหน
ตรงไหนไฟตรงไหนเถ
ให้ขับออกมาขับออกมามันจะเป็นสู้หน้าคุก
ไม่มึงสู้ไปเลยหน้าคุกไอ้ตีทำให้เพื่อนเราไม่โดนอุ้มเว้ยถ้ามึงจะสู้มึงสู้หน้าคุกไปก่อนไฟนึง
ได้เลยลงได้เลย
เอาเหรอไหวเอาไหวก็เอาดิ
เออขับล่อออกมา ขับล่อออกมา มันตามมึงอยู่แล้วมันจะ
ไม่มันไม่มามันไม่ตามมันไม่ตามมาตีมันจะช่วยเพื่อน
ช่วยใครวะ
มันเพื่อนเพื่อนมันติดคุกเยอะเพื่อนมันติดคุก
งั้นงั้นงั้น
งั้นเอางั้นเอางั้นเอา
ต้องตีให้มันไปโรงพยาบาลตีมันไปโรงพยาบาลว่าอยู่หน้าคุกเนี่ย
อยู่หน้าคุกเต็มเลยเร็ว
ต้องเล่นละ
พร้อมกูพร้อมกูพร้อมมาก
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
พร้อมมาก
มาเพิ่มนะตีบนบนไฮเวย์
หน้าคุกเยอะมันบัมกูอยู่ช่วยดิ
หน้าหน้าหน้าคุกครับหน้าคุก
รถกูไม่มีวันพังอ่ะถ้ากูยังลอยอยู่บนอากาศอ่ะ ดูเลยดูเลย
มันเสยลุกขึ้นไปฮะ
ใช่มันเสยกูรถกูไม่พัง
เฮ้ยจะพังแล้ว
พังอะไร
พังอะไรมึงบ้าเหรอพังอะไรไอ้หนูพังอะไร มึงบ้าเหรอพังอะไรอ่ะรถใครพังอ่ะรถมึงเหรอ
กูเสียหายไปแล้วแกลงตายไปด้วย โย
ลุงไหว
โยโย
ไอ้ตียังไง
เร็วกูชนรถอยู่หน้าคุกมาช่วยดิโง่
ต้องเอามึงต้องเอา
กูแทงอยู่เนี่ยกูแทงอยู่เนี่ย
เอากิโลเอากิโลโลกิโลโล
มีเขาก็มีอะไรอะไร
ไปเพิ่มอีกอุ้มอยู่ด้วยนะมันอุ้มเราอยู่ด้วยนะมันออกเฟซเราอยู่ด้วยนะถ้ามึงตีนี้แล้วตำรวจจับได้นะ
เปพวกเราอุ้มไม่ใช่เหรอ
พวกเราเอาพวกเราไอ้เหี้ย
พวกเรา
พวกเราพวกเรา
มึงเอา
ต้องให้มันชนหน้าไว้
เอาเอาเอาได้ก็เอาเลย มาลงมานี่รวมตรงเนินเขามันคุกมา
พวกมันตามไฮเวย์ช่วยเพื่อน
เอาดิเฮียจะเอาก็เอาดิเอาก็เอาดิเฮียไป
เอาได้มันติดคุกเยอะครับ
ใช่เราตายแค่ตายที่คุกเว้ย
หน้าหน้าคุกเหรอ
ผมเอาได้เพราะว่ามันติดคุกเยอะครับ
เอาหน้าคุกเอาได้เอาอย่าไป
ลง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 
อย่าไปกลัว
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วลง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 
เลย
ครับลงแล้ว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 
เสาร์อาทิตย์ซิกซิกต้องการกำลังใครลง
โทษครับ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 แมปไม่โหลดโทษครับโทษครับ
มึงไม่โหลดมึงก็ลง ไม่โหลดมึงก็ลงแค่นั้น มึงรู้ตัวมึงดิ
เหี้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์
นี่ไง
โทษครับโทษครับ
ไอ้เหี้ย วิไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาดิเอาดิเออเป็ดเอาเฮ้ยดู
ได้เล่นใบเหี้ยเลยแม่งเยอะเกินไอ้เหี้ยไม่ไหวโดนแทงตุ๊กตัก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 เลยสัตว์
เฮียได้แค่นี้ก็มาได้แค่นี้ฮะ
โคตรนัวเลยเหี้ยซิกซิกแทงกูดอกหนึ่งโดนไม้ขี้แตกตายเลย
เหมือนจะเก่งแต่ก็ได้แค่เหมือนนะมึงมึงบ้า
ชุบดิชุบดิซิกซิก เหี้ยว่ะโคตรวาร์ป โคตรวาร์ปไอ้เหี้ยโคตรวาร์ปโคตรวาร์ป
มึงเอาหมัดไปไกลๆตีนกูนี่เหม็นว่ะ ไอ้เหี้ยเอาหมัดไปไกลๆตีนนี่เหม็นว่ะไอ้สัตว์
ชุบกูดีชุบกูดีชุบกูดี เจ เค โอ้โหไอสัตว์ เจ เค กูอยู่ใส มึงใครอยู่แม่งเยอะชิบหายเหี้ยดูดิสัตว์
ลุงแม็คครับผมยังรองานแต่งพี่แจ็คกี้กับพี่เซิร์ฟอายุนะครับ
จ้า งานแต่ง
เก็บวุฒินะครับเก็บวุฒิ
เก็บแล้วฮะเก็บแล้วฮะ
ครับ
ไอ้เฟอร์ไก่แจ็คเหรอได้
เก็บวุฒิครับ
แน่แน่นอนแน่
เพื่อนมึงทิ้งหมดแล้วไอ้ควาย
เก็บวุฒิด้วยครับเก็บวุฒิด้วยนะเก็บวุฒิด้วยนะ
เก็บแล้วครับ
คุณจะเชื่อไหมว่าไอ้โทนี่จะทำรถผมหลุด ผมว่ารถผมมันมีหลุดแน่นอน เฮ้ยพี่สไปเดอร์ห้าสิบ sub ไอ้เหี้ยของจริง เรื่องของจริงจัด เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกกูมาแล้วไอ้สัตว์ลูกมาแล้วตำรวจตำรวจตำรวจไอ้เหี้ยมันจะฆ่าลูกกูตำรวจเอะ ตายไหม
ดูเพื่อนดูเพื่อนแล้วชุบเพื่อนขึ้นมา
ตายครับ
ทักได้อยู่นะพี่
มึงชุบหน้าหมื่นเกินไอ้แวนไอ้เหี้ย ความสัมพันธ์เราคิดว่าเรา
ไอ้ครับต่อยกันอยู่มันจะยึดนิ้วนะ
นิ้วได้เหรอ
ถูไอแวนไม่ได้เฉิดเลยเฮียตายก่อน จริงสิมันชุบกูดีไอ้สัตว์
ดูดิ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 
ตายไปนะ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 ตำรวจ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 มาดิตำรวจมาดิตำรวจมาดิตำรวจมาดิ เฮ้ยเฮ้ยแทงแล้วแทงแล้วแทงแล้วตำรวจแทงแล้วตำรวจแทงแล้วตำรวจแทงแล้ว
พี่เด้งเลยพี่
คนเดียวพอไอสัตว์ชุบสอง แวนมึงรอต่อยดิ เฮ้ยไอแวน
อยู่ด้วย
นั่นไงไอสัตว์
เขาแทงกระดาษเว้ย
ไอเสียง
ไม่เกี่ยวกับกูได้
เก็บแล้วครับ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 
กูชุบเพื่อนเดี๋ยวกูชุบเพื่อนก่อนกูชุบเพื่อนก่อน แวนครบดิแวนตำรวจตำรวจตำรวจมันจะแทงผมตำรวจตำรวจดูดิ
ตำรวจตำรวจไม่ดูเลยอ่ะ
ตำรวจดูดิมันจะแทงเนี่ยมันจะแทงเนี่ย เนี่ยดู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 มันจะแทงแล้ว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 
เอาตำรวจเขาใช้ปืนนะไม่เห็น
เขายิงเพื่อนกันเองครับเขายิงเพื่อนกันตัวเองเห็นไหม
เอายิงเพื่อนตัวเองแล้วเป็นไรอ่ะเอาเนี่ยคืออะไรงง ก็คุณจะแทงอ่ะก็คุณจะแทงอ่ะครับ
ท้องกูเป็นรูเลย
ขี่ม่วงมันเยอะทุกวันนะพี่
แวนปะ
ขึ้นรถ
แวน
เขียวอ่ะ ไอ้คุณ
เอามามาเจออะไรวะเนี่ยไอ้ที่จุกก็ตีหัว
นี่ไงเนี่ย มาเจออย่างนี้แหละ
เก็บวุฒิด้วยครับแซค
รับรถแป๊บ
จุกเขาเชี่ยอะไรปะไอ้เหี้ยแม่งตัดช่วยมันแม่งตีหัว
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เฉิดเลยไอ้สัตว์ซิกซิกแม่งตีหัวกูหนึ่งทีเอ้ยแทงกูหนึ่งทีแล้วก็โดนไม้ขี้แตกไอ้สัตว์ มึงต้องเล่นบูทอย่างเดียวเว้ยไอ้แวนมึงมึงยังไงมึงก็ต้องบูทอ่ะคือยังไงมึงจะไปแทงคนอ่ะอย่าแทงธรรมดาเว้ยมึงบูทแม่งอย่างเดียวเลยมึงลำไปเลยมึงลำได้มึงลำ ดูรถกูรถกูรถกู
รู้มาใครครับ
ไอ้แวน
ตัดผมเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ยมันเอาตรงเนี้ย
เอ้ยไอ้น้องชาย
ไป ไปไปเรเบลไปเรเบลใหม่ไปเรเบลใหม่
ได้ครับลงไป
ไปไปไปเพิ่มของ คันนี้มึงจงเรียกว่าเคโลนะ
เคโล
เออ
ก็บอก
กูอยากลองขับมาละอยากลองขับมาละ ลองขับดู
เอ้ามันไม่ขับไม่ขับอาร์สี่มันดีมันดีอาร์สามสี่หรอ
เออไอ้เฮียดีคือแม่งถึกมากอ่ะ
ทำไมเออทำไมลุงขับคันนั้นอ่ะ
คันนี้แม่งโกงสุดแล้วคือมันลุยน้ำได้เว้ยมึงลองขึ้นเขาดูมึงลองขึ้นเขาดู มึงลองไม่ต้อง control อ่ะไม่ต้องไม่ต้องคุมอ่ะรถมันรถมันจะไม่มีตีลังกาหมุนอ่ะ
โอเค
มันจะไม่หมุนให้มึงเด็ดขาดเลยเว้ย
แต่ว่า control นิดหน่อยก็ได้แล้วอ่ะ
ใช่
โหจะโกงจริงคือแม่งได้ทุกอย่างเลยบ้านไต่ได้เออหน้าไต่ได้แหละสูงขนาดนี้